Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็ วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือผู้ประกอบการวันหยุดนะ วันนี้เอาหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่จะเรียกว่ามันไม่ได้เกี่ยวตรงๆกับผู้ประกอบการวันหยุดหรอก แต่ว่า ผมคิดว่ามันมีเรื่องจิตวิทยาหลายๆ อย่างที่มันน่าสนใจนะ หนังสือชื่อภาษาอังกฤษชื่อ The Having นะครับ แปลเป็นไทยชื่อความลับของความมั่งมีนะเป็นหนังสือที่เขียนโดยคนเกาหลีนะครับ คือคุณลีซอยุนและฮงจูยุนนะครับ แล้วก็แปลโดยคุณจินดารัตน์ธรรมรงวุฒินะ อ่านจบเลยรวดเดียวนะครับ จบมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ตอนแรกต้องบอกแบบนี้ว่ามีความลังเล เพราะว่าหลายคนก็อาจจะไม่ชอบเรื่องที่มันดูแบบจับต้องไม่ได้นะ หลายคนชอบแบบ how to เลยทำยังไง ขายให้ได้เยอะตั้งราคายังไง ซึ่งผมก็พูดมาตลอดนะในรายการผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ย แต่ว่าเอางี้แล้วกันสำหรับผมเนี่ยที่เอาเรื่องนี้มารีวิวให้ฟังเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรเสียหายถ้าจะลองทำแล้วถ้าเกิดทำแล้วมันไม่ได้ผลมันก็ คอนเซปต์ผู้ประกอบการวันหยุดก็เลิกไปนะครับ มันไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายอะไรมากมาย ผมเล่าให้ฟังก่อนถ้าเกิดใครเผื่อฟังแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่ใช่เราจะได้หยุดฟังได้ก่อนนะ มันคล้ายๆกฎแรงดึงดูดนะ จำใครอ่านหนังสือที่ดังมากเล่มหนึ่งก็คือ The Secret เนี่ยก็จะพูดถึงกฎแรงดึงดูดว่าให้เราคิดให้เราอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมา ซึ่งก็มีคน 2 กลุ่มเลยนะ กลุ่มที่เชื่อกับกลุ่มที่บอกโหไร้สาระมากไม่เชื่อ ก็ หนังสือเล่มนี้ทำนองนั้นนะครับ อย่างนี้ผมเริ่มต้นอย่างแรกนะครับ เป็นบทเรียนนะ ผมก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องเล่า ผมถ้าเกิดใครสนใจไปซื้ออ่านเองได้เลยนะ เป็นเรื่องเล่าว่ามันมีคนหนึ่งที่จะเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินน่ะแล้วก็คุณพ่อเขาเนี่ยประหยัดมาตลอดชีวิต ก็เลยเหมือนกับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้รวยนะ จนกระทั่งเขาไปเจอแบบ เขาใช้ว่ากูรูนะคล้ายๆโคชชิ่งอะนะแต่ว่าคนนี้ก็คือคนที่รวยแล้ว แล้วก็มาช่วยเขาสอนวิธีการคิดให้กับเขาจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จเรื่องตีมันประมาณนี้นะแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเล่าไปเรื่อยๆนะก็อ่านเพลินดี แต่ที่ผมจะมารีวิวแล้วก็เอามาลิงก์กับผู้ประกอบการวันหยุดด้วยเนี่ยก็คือ ข้อคิดที่ผมได้นะครับ จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ อันแรกเลยเขาบอกว่า ความมั่งมีความรู้สึกมั่งมีนะ คือความรู้สึกเต็มตื้นที่คุณมีในชั่วขณะที่ใช้จ่ายเงิน แปลว่างี้ครับ คือเวลารู้สึกรวยมั่งมีคล้ายๆ wealthy นะคล้ายๆร่ำรวยนะ คือมันเป็นความรู้สึกตอนที่คุณจะต้องเกิดขึ้นตอนคุณจ่ายเงิน พูดง่ายๆว่าความรู้สึกตอนจ่ายเนี่ยจะเป็นการบอกเลยว่าเราจะรวยหรือไม่รวย ถ้าเราจ่ายเงินแล้วรู้สึกไม่ดี เช่น อุ๊ยเงินมันจะหมดแล้วโหมันไม่น่าเลย ฉันไม่อยากจ่ายเลย หรือว่าเจอบิลค่าน้ำค่าไฟมาแล้วทำไมมันเฮงซวยอย่างนี้ชีวิตมันแย่ จ่ายไปรู้สึกแย่เนี่ยแปลว่าเราไม่รวย แต่ว่าถ้าเราจ่ายไปแล้วรู้สึกดี ว่าเนี้ยมันเป็นเงินที่ไปช่วยเหลือคนอื่นเขานะ สมมุติเราไปซื้อผลไม้กับแม่ค้า ถ้าจ่ายไปรู้สึกแย่คือแบบทำไมมันแพงจังขูดเลือดขูดเนื้อแล้วงี้ฉันจะเหลือเงินอยู่เท่าไหร่อย่างเงี้ยแปลว่าเราจะไม่รวย แต่ถ้าเกิดเราจ่ายไปรู้สึกว่าเงินเนี้ยมันทำให้เขาเนี่ยสามารถมีอยู่มีกิน คือเรารู้สึก ตื้นตันน่ะอารมณ์แบบนั้นเลยนะ รู้สึกดีแล้วเราก็ได้ผลไม้ที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยคือเราจะรวย คราวนี้ หลายคนก็คงคิดตรงข้ามบอกก็ใช่สิก็รวยแล้วมันจ่ายมันก็เลยไม่รู้สึกแย่ไงก็คือตอนจนเนี่ยมันจ่ายมันเลยรู้สึกแย่ไงหนังสือเล่มนี้บอกไม่ใช่มันกลับกันเราต้องรู้สึกดีก่อน เราต้องรู้สึกดีก่อนแล้วพอเราจ่ายเงินออกไปเนี่ย เราถึงจะเงินมันจะถึงจะไหลเข้ามา ซึ่งพอมาถึงตรงนี้หลายคนก็ต้องเกี่ยวอะไรวะไม่รู้สึกดีรู้สึกแย่ก็กลับมาที่ concept ตอนต้นที่ผมเล่าให้ฟังคล้ายๆมันเป็นกฎแรงดึงดูดอะนะมันไม่ได้พิสูจน์ได้แบบ เหมือน1 บวก 1 เท่ากับ 2 แบบนั้นนะครับแต่สำหรับผมก็บอกว่าก็ not bad คุณก็ลองไปทำดูสิเพราะมันไม่ได้ต้องจ่ายเงินอะไรนี่คุณแค่รู้สึกว่าไหนๆจะจ่ายแล้วคุณลองรู้สึกดีกับการจ่ายเงินนั้นรู้สึกมีความสุขกับการจ่ายเงินนั้นสมมุติว่าค่าน้ำค่าไฟผมยกตัวอย่างยังไงก็ต้องจ่ายถูกไหมเพราะเราใช้อยู่แต่ลองรู้สึกให้มันดีขึ้นได้ไหม แล้วถ้าเกิดรู้สึกดีขึ้นแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้น ก็ทิ้งหนังสือเล่มนี้ไป แต่ถ้าเกิดรู้สึกดีขึ้นแล้วเกิดมันมีเงินไหลเข้ามามากขึ้นไม่ดีเหรอโดยไม่ต้องไปหาคำอธิบายก็ได้ว่ามันกฎอะไรกันแน่ มันมีหลักการอะไรกันแน่แต่ถ้าเกิดมัน work ไง ก็ not bad ถูกไหมเพราะเราไม่ได้มันไม่ต้องเสียอะไรไปเลยในการทำสิ่งนี้นะครับอันนี้เป็นข้อคิดอันที่1ก็คือความรู้สึกในขณะที่จ่ายเงินให้เรารู้สึกดีแล้วเราจะรู้สึกมันจะมีความมั่งคั่งวิ่งเข้ามาหาเรา อันถัดไปหนังสือเขียนไว้แบบนี้ครับก็บอกว่าชั่วขณะนี้ต่างหากที่เราควรรู้สึกและจดจ่อความรู้สึกมั่งมีต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่ในอนาคตแต่เป็นปัจจุบัน ความรู้สึกมั่งมีคือวิธีเปลี่ยนมุมมองที่เคยเห็นแต่สิ่งที่ขาดให้กลายเป็นเห็นสิ่งที่มี คือเขาบอกว่าเราต้องจดจ่อปัจจุบันไม่ใช่ว่าโอ้ยอีกอายุ 60 แล้วเราจะรวยอีก 30 ปีเราจะรวยไม่ใช่ครับ ตอนนี้เลยมั่งมีเกิดขึ้นได้ณปัจจุบันมันคือความรู้สึก นั้นมันคือเปลี่ยนมุมมองเห็นสิ่งที่มีมากกว่าสิ่งที่ขาด ผมชอบอันนี้นะเพราะว่า คือสิ่งที่มีมันมีอยู่แล้ว เช่นเรามีบ้านเรามีรถ หรือเรามีคนรัก เรามีความสุขในมุมของเรา เรามีกาแฟกิน เรามีหนังสือให้อ่าน เรามีอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมาก ถ้าเรารู้สึกแบบนี้เราจะรู้สึกดี แล้วความมั่งมีมันคือความรู้สึกเลยอะ่ะคือจริง ๆเขาบอกความรู้สึกมั่งมีมันคือความรู้สึกนะ พูดง่ายๆว่าเราเหมือนเรารู้สึกรวยเลยอะ แต่ถ้าเราเห็นสิ่งที่ขาดคือเรามีรถแต่เราไปมองเห็นรถโอ้โห ปอร์เช่เราเห็นรถเบนซ์แล้วเราก็รู้สึกเราขาดเราไม่มีเลยนะเรามีบ้านเลยเราก็ไปเห็นคฤหาสน์โอ้โหทำไมเพื่อนเรามันคฤหาสน์วะทำไมเราไม่มีวะอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกจนขึ้นมาทันที สำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะผมว่าการที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมากับสิ่งที่เรามีเนี่ยมันเหมือนมันมีพลังในการที่เราจะเดินต่อไปเนี่ยถ้าจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์คือ จิตใจมันมีความสุขมันทำอะไรมันก็มีโอกาสสำเร็จสูงกับจิตใจที่มันมีความทุกข์จริงไหมพอมีความทุกข์เนี่ยทำอะไรมันก็จะแบบ ติดขัดไปหมดอ่ะแล้วมันก็ทำได้ไม่ดีเพียงพอนะครับก็ ถ้าจะอธิบายนะผมก็จะอธิบายในมุมนี้ ถัดไปหนังสือก็เขียนอธิบาย เรื่องนี้เหมือนกันเขาบอกว่าทุกคนเกิดมาพร้อมคุณสมบัติที่จะร่ำรวยเหมือนเช่นที่มีคุณสมบัติให้เป็นที่รัก คือไอ้ความรู้สึกแบบนี้เราสามารถสร้างได้นะทุกคนมีคุณสมบัติที่จะรวยได้นะมันไม่มีใครเกิดมาว่าไอ้คนนี้เนี่ยทำยังไงก็ตามไม่มีทางรวยมีแต่เรานั่นแหละที่อาจจะล้มเหลวมาหลายครั้งแล้วเราก็ไปตราหน้าตัวเองว่าเราไม่มีวันที่จะรวยนะครับ เขาเขียนต่อบอกว่าความรู้สึกมั่งมีคือพลังที่ดึงดูดความมั่งคั่งทำให้คุณเติมน้ำใส่แก้วได้มากขึ้นง่ายๆแม้จะใช้ความพยายามเท่าเดิมและ คุณสามารถควบคุมทั้งหมดได้เต็มที่ด้วยความรู้สึกของตัวเอง ก็อย่างที่เล่าครับคือความรู้สึกมั่งมีมันคือความรู้สึกว่าโอ้โหฉันมีอะไรเต็มไปหมดแล้วพอเรามีความรู้สึกนี้เขาบอกว่ามันพลังดึงดูดความมั่งคั่งของจริงเลยเงินของจริงมันจะเข้ามาไม่ใช่แค่หลอกตัวเองไปวันๆว่าเรารวย ก็จะมีคนถามว่ามันจะเข้ามาได้ยังไงใช่ปะก็เมื่อกี้ผมอธิบายถ้าความเชื่อผมคือจิตใจมันมีความสุขทำอะไรมันก็ทำได้ดีนะครับ เขาบอกว่าเราพยายามเท่าเดิมเราอาจจะขายของเราขายเท่าเดิมแต่ขายด้วยความรู้สึกมั่งมีความรู้สึกที่มีความสุขทำแบบนี้เราควบคุมได้นะเพราะความรู้สึกมันอยู่ในใจของเราเราจัดการมันได้ คราวนี้คนที่สงสัยบอกว่าอาจารย์แล้วต้องรู้สึกแบบนี้ไปนานแค่ไหน20 ปีป่ะ50 ปีป่ะกว่ามันจะเห็นผลหนังสือให้ time frame ไว้น่าสนใจนะเขาบอกว่าผลจากความรู้สึกมั่งมีปกติจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างเร็วภายใน2สัปดาห์และอย่างช้าที่สุด3เดือน น่าสนใจมาก เพราะสำหรับผมเนี่ย2สัปดาห์มันไม่นานเลยนะถ้าเทียบกับอะไรหลายๆอย่าง ลองทำสิ่งนี้ครับเวลาใช้จ่ายเงินเนี่ยลองรู้สึกดีกับมัน นะครับ แล้ว2เดือน2สัปดาห์ผ่านไปดูซิมันเกิดอะไรไหมหรืออย่างช้าสุดลองทำสัก3เดือนมันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเราต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ แล้วถ้ามันไม่ออกอาจารย์ผม3เดือนแล้วไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยก็เลิกนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรนะ เขาบอกว่า คุณไม่ต้องอดกลั้นในสิ่งที่ต้องการมาร์ชเมลโล่ไม่ได้มีแจกไว้แค่วันละชิ้น คือเขาบอกว่าคุณอยากได้อะไรคุณใช้จ่ายได้แต่ต้องรู้สึกดีกับมันนะ แล้วมาร์ชเมลโล่เนี่ย ใครเคยได้ยินคำว่า marshmallow test ปะที่เหมือนกับให้เด็ก ทดลองเด็กนะว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ย เวลากินเขาแจกมาร์ชเมลโล่ไว้1ชิ้นเนี่ยจะกินเลยก็ได้หรือถ้ารออีกกี่นาทีไม่รู้จะได้2ชิ้นแล้วเขาก็พบว่าคนที่รอ จะเป็นเด็กที่เติบโตมาแล้วประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่าเฮ้ยไม่หรอกคุณวันหนึ่งมันมีได้หลายชิ้นเพราะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องไปอดกลั้นแบบฉันต้องประหยัด30 ปีแล้วก็ฉันจะรวยไม่ใช่วิธีการนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกแบบนี้นะครับ บางคนบอกอ้าวอันนี้อาจารย์หมายถึงว่า2สัปดาห์นี้หรือ3เดือนนี้ที่อาจารย์บอกให้เห็นเนี่ยให้รู้สึกดีในการใช้จ่ายแปลว่าผมก็สุรุ่ยสุร่ายเลยใช่ไหมผมอยากได้อะไรผมซื้อแหลกเลยใช่ไหม อย่างนี้ครับ ไม่ใช่คำตอบคือไม่ใช่เพราะตอนแรกผมก็ตั้งคำถามแบบเดียวกันว่าอ๋อเหรออยากได้อะไรซื้อเลยเหรอแล้วเราไม่เจ๊งเหรอวะอะไรเงี้ยเขาบอกงี้ ถ้าคุณให้ความสนใจกับสิ่งที่อยากได้จริงๆก็จะห่างไกลจากการสุรุ่ยสุร่ายและซื้อของเพื่อไปโอ้อวดไปโดยธรรมชาติ การหลั่งไหลของความมั่งคั่งเป็นไปตามธรรมชาติเช่นเดียวกับการท่องคลื่นที่คุณต้องทำคือแค่อยู่ในเรือที่กำลังลอยน้ำ ไม่จำเป็นต้องพายด้วยซ้ำ แปลว่าสุรุ่ยสุร่ายไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่สิ่งที่เขาสนับสนุนให้ทำ จ่ายเงินได้แต่ต้องจ่ายในสิ่งที่เราอยากได้จริงๆแล้วรู้สึกมีความสุขในการจ่ายผมชอบตรงนี้นะเป็นคัดพอยต์เลยนะไม่ใช่ซื้อไปอวดชาวบ้านถ้าเราจะซื้อไปอวดชาวบ้านโดยที่เราไม่มีเงินนะผมรับประกันได้เลยว่าเราจะไม่รู้สึกดีในการซื้อครั้งนั้นถูกป่ะเงินก็ไม่มี แล้วอยากซื้อกระเป๋าสวยๆจะได้ไปอวด เพื่อนๆรับรองเลยครับว่าเราจะรู้สึกแย่ เพราะเราต้องกังวลว่าโอ้โห เย็นแล้วเดือนนี้จะมีอะไรกินหรือเปล่าวะถูกป่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกสุรุ่ยสุร่ายครับนะ ไม่ใช่ทำแบบนั้นเราซื้อในสิ่งที่เราคิดว่าซื้อแล้วมีความสุขซื้อแล้วคุ้มนะครับ นะแล้วเราก็ซื้อไปนะครับซื้อไปนะเขาเขียนอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าชีวิตคือการเดินทางที่เราออกค้นหารวบรวมตัวตนหลากหลายภายในตัวเราแต่ละคนที่สุดแล้วเราต่างต้องเป็นตัวเองคนเราจะพบพลังภายในที่ทำให้มีความสุขเมื่อได้เป็นตัวของตัวเอง อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเราต้องหาตัวตนเราให้เจอนะครับแล้วเราต้องเป็นตัวเราเองนะครับเรารู้เราไม่มีใครบอกเราได้หรอกครับว่าของชิ้นนี้ เหมาะหรือไม่เหมาะสำหรับเรา ตัวเราเนี่ยจะเป็นคนค้นพบเองครับว่าเฮ้ย อันนี้มันเหมาะ อันนี้มันใช่ ฉันยอมจะจ่ายในสิ่งนี้มันทำให้ฉันมีความสุข แล้วให้รู้สึกแบบนั้น แล้วความรู้สึกมั่งคั่งก็จะมา ในขณะเดียวกันเนี่ย อะไรที่เราซื้อเพื่ออวดซื้อเพราะว่ามันลดราคาซื้อว่านู่นนี่แล้วซื้อแล้วรู้สึกไม่ดี รู้สึกผิด ไม่ต้องซื้อ ตอนผมสารภาพครับ ตอนผมอ่านหนังสือเล่มเนี่ยตอนแรกอะผมก็กังวลว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปการยุให้คนไปใช้จ่ายเงินเยอะเพราะเขาเริ่มต้นมาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรแล้วคุณ แบบจ่ายเงินซื้อแล้วคุณรู้สึกดีเนี่ยนะ เดี๋ยวมันจะดึงดูดความมั่งคั่ง ผมก็เป็นห่วงคนฟังผมเหมือนกันนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันแล้วมันจริงสำหรับทุกคนหรือเปล่า ผมก็ไม่ได้ทำวิจัยเรื่องนี้ใช่ไหม ผมก็เป็นห่วงคนฟังว่า เดี๋ยวเกิดไปฟังแล้วไปซื้อของแหลกเลยแล้วเงินก็ไม่มีอย่างเงี้ยแล้วบอกรู้สึกดีรู้สึกดีเนี่ย มันไม่แย่เหรอวะแต่พออ่านหนังสือนี้ลึกๆไปมันไม่ใช่ครับ จริง ๆ แล้วเผลอๆนะเราจะซื้อของน้อยลงด้วยซ้ำเพราะเราจะซื้อเมื่อเรารู้สึกดีคือรู้สึกดีไม่ใช่แค่อยากนะครับ ถ้าเราแค่อยากซื้อผมอยากมีรถใหม่แล้วผมซื้อแต่ซื้อแล้วผมรู้สึกทุกข์ว่า เออเฮ้ยจะมีเงินเหลือหรือเปล่า อย่างเงี้ยผมไม่ควรซื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยไอ้พวกถ้าใช้ศัพท์ทางการตลาดที่เขาเรียกว่า impulse buying อ่ะซื้อเพราะว่ามันลด ซื้อเพราะมันมีของแถม ซื้อเพราะว่าเดี๋ยวเกินเวลานี้แล้วมันจะไม่มีเวลา แบบลดราคาภายในวันนี้ 7 7 7 อะไรเงี้ยนะ 8 8 วันที่ 8 เดือน 8 วันที่ 9 เดือน 9 อะไรที่ลดกันเนี่ย เราจะซื้อของเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าเราเกณฑ์มาว่า เฮ้ย ซื้อแล้วต้องไม่รู้สึกผิด ไม่ได้รู้สึกแย่ ซื้อแล้วมีความสุข ตอนซื้อและหลังซื้อเนี่ย ผมว่าเผลอๆเราจะประหยัดเงินมากขึ้นเนาะ อ่ะ ถัดไปครับเขาบอกว่าการอยู่กับปัจจุบันขณะนั้น นั่นแหละคือก้าวแรกของความรู้สึกมั่งมี รู้สึกตอนนี้ครับนะเป็นไม่ต้องไปรอตอนจนเกษียณจนอะไรนะครับ เขาบอกว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงนั้นเสมอ แม้แต่เราหันไปทางอื่น แค่หมุนตัวแล้วก็สามารถเพลิดเพลินกับแสงอาทิตย์ตอนไหนก็ได้ คือเหมือนความมั่งมีครับ มันอยู่ตรงนี้แหละ เพียงแต่เราต้องหันอยากจะเจอแสงเราก็ต้องหันไปหาแสงเท่านั้นเองนะ อ่ะอีกอันครับ ถ้าคุณเพลิดเพลินกับเงินด้วยพลังงานบวก ก็จะดึงดูดเงินเข้ามาเพิ่มอีกได้แน่นอน พลังงานคือเหตุสสารหรือผลที่ตามมาจากมันนะสสารคือผลที่ตามมาจากมันนะครับแปลว่า ถ้าคุณมีความ รู้สึกดีอ่ะมีพลังงานบวก ก็จะดึงดูดเงินเข้ามาได้อีกนะครับเพราะพลังงานมันคือตัวดึงดูดนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องรวยก่อนค่อยรู้สึกดี ต้องรู้สึกดีก่อนจึงค่อยรวย เขาบอกต่อเขาบอกว่าคนรวยจริงคือคนที่รู้วิธีดื่มด่ำความสุขเมื่อใช้เงิน มีเท่าไหร่ในกระเป๋าณตอนนั้นไม่สำคัญ ก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับดื่มด่ำอาจจะมีอยู่100เดียวแต่มีความสุขกับเงิน100บาทแล้วรู้สึกว่าเงิน100บาทเนี่ยมันจะนำพาความสุขมาให้เรานำพาความสุขไปให้คนที่เราจ่ายเงินด้วยนั่นแหละรวยจริงนะครับ เขาบอกบางคนเนี่ยเงินเยอะนะแต่โอ๊ยทำไมฉันไม่รวยเท่ากับเจ้าสัวคนนั้นเจ้าสัวคนนี้นี่คือไม่ใช่คนรวยในนิยามของหนังสือเล่มนี้ ความรู้สึกมั่งมีเริ่มขึ้นเมื่อคุณจดจ่อความคิดที่ว่าตอนนี้ฉันมีเงินแม้คุณจะมีแค่ดอลลาร์เดียวก็ตาม หลายคนก็อาจจะต่อต้านก็หลอกตัวเองชัดๆแต่ลองดูครับ ถ้ามันเป็นการหลอกตัวเองแต่หลอกตัวเองแล้วข้อ1เราสบายใจ ข้อ2ไม่ได้ทำให้ใครเสียหาย ข้อ3มันอาจจะทำให้เกิด ความรวยจริงๆขึ้นมาก็ได้ ข้อ4ถ้ามันไม่เกิดมันไม่ได้เสียอะไรเลย ก็หลอกก็ได้ครับเอาตรงๆนะผมมองแบบนั้นนะครับ ถัดไปครับก็บอกว่า คนรวยจริงมีชีวิตอยู่ในวันนี้พวกเขาให้คุณค่ากับความสุขในแต่ละวันคนรวยปลอมมีชีวิตอยู่แค่ในวันพรุ่งนี้พวกเขาใช้ชีวิตในแต่ละวันราวกับต้องสังเวยให้วันพรุ่งแปลว่า รวยจริงเนี่ยอยู่กับปัจจุบันเนี่ยครับอยู่กับวันนี้เลยนะครับเขาก็มีคุณค่าแล้วมีความสุขในแต่ละวันเลย นะทุกคนมีความสุขในแต่ละวันคุณก็เป็นคนรวยละ แต่รวยปลอมนี่คือแบบไม่ได้รวยจริงอ่ะคือรวยปลอมก็คือพรุ่งนี้ฉันจะเอาอะไรกินนะตอนนี้เนี่ยใช้ชีวิตแบบ เต็มที่อ่ะคือไปซื้อนู่นซื้อนี่เต็มแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเจ้าหนี้มาเดี๋ยวค่อยไปหลบอีกทีหนึ่งอันนี้รวยปลอมนะครับนะ ถัดไปครับก็บอกว่า สำหรับคนรวยจริง เงินคือวิธีและเครื่องมือให้พวกเขาสนุกกับวันนี้ตามที่หัวใจเรียกร้องแต่สำหรับคนรวยปลอมเงินคือเป้าหมายหรือเจ้าของพวกเขาสังเวยชีวิตเพื่อเก็บเงินของตัวเองไว้ โอ้ฟังเรื่องนี้แล้วน่าสะท้อนใจเหมือนกันนะเขาบอกว่ารวยจริงเนี่ย เงินมันคือ means มันไม่ใช่ ends เงินมันคือวิธีการหรือเครื่องมือที่จะทำให้เขามีความสุขเขารู้จักการใช้เงินนะพูดง่ายๆนะครับมีความสุขแต่ถ้ารวยปลอมเนี่ยฉันจะต้องมีเงินฉันก็จะแบบเงินเป็นเจ้านายเขาเลยอ่ะเป็นทาสเขาเลยอ่ะเป็นเจ้าของแล้วเขาก็จะแบบทุ่มเททุกอย่างแบบทำงานดึกกลับบ้านดึกไม่มีเวลาพักผ่อนไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวสุดท้ายทำได้อะไรทำได้เงินกลับมาก้อนหนึ่งแต่ว่าก็ไม่รู้จะไปใช้ความสุขยังไงเพราะว่าไม่เคยใช้เงินเองเลยตลอดชีวิตเนาะเราก็จะมีเงินแค่มีเงินอยู่ในบัญชีเฉยๆเลยนะครับความสัมพันธ์ครอบครัวก็แย่สุขภาพก็แย่หลายๆอย่างก็แย่นะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ ถัดไปฮะเขาบอกว่า คนรวยจริงรู้วิธีหาเงินได้มากกว่าด้วยความพยายามเท่าๆกัน มันสำคัญที่ประสิทธิภาพต่างหากนะครับ คือคนรวยเนี่ยเขาจะรู้ว่าหาเงินเนี่ยใช้วิธีไหนทำวิธีแบบไหน ผมมองแบบนี้นะทั้งเล่มมันเป็นจิตวิทยานะครับ แต่ว่ามันเป็นจิตวิทยาเชิงบวกอะมันทำให้เราคิดดีทำดีมีความสุขอะซึ่งก็กลับไปที่ concept ของผม คือผมเชื่อว่าคนมีความสุขก็จะทำอะไรที่สำเร็จได้ดี มีแนวคิดอะไรใหม่ๆ มากกว่าคนที่แบบ negative เยอะๆ มีความทุกข์มีอะไรเยอะๆ แล้วก็มันก็คิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับ เขาบอกความรู้สึกมั่งมีช่วยให้คุณเจอตำแหน่งที่แรงกระทำที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง เป็นระบบที่ทำให้คุณสำเร็จผลสูงสุดด้วยความพยายามน้อยที่สุด ไม่มีข้อพิสูจน์ชัดเจน แต่อย่างที่ผมบอกว่าก็ลองดูครับ มันไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ความรู้สึกมั่งมีอาจจะ ช่วยทำให้เกิดสิ่งนั้นได้นะครับ ขออีกสักข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เป็นข้อคิดยังเหลืออีกประมาณสักครึ่งเล่ม ซึ่ง เดาว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะจบนะครับ เพราะว่ารายการ Weekend Entrepreneur มาสัปดาห์ละครั้งนะครับในวันเสาร์นะ เขาบอกว่าคนรวยจริงต่างใช้ชีวิตตามคำขวัญที่ว่าไม่มีมื้อเที่ยงใดฟรี there is no free lunch นะครับ เขาบอกว่าพวกเขารู้วิธีบ่มเพาะและลงทุนในสายสัมพันธ์ดีๆกับกุ้ยหลินนะกุ้ยเหลินนะครับอ่ะอธิบาย คือเขาบอกรวยจริงเขาไม่คิดว่าอะไรได้มาฟรีนะมันไม่มีอะไรฟรี เพราะว่ามันต้องเอาเวลาเอาโอกาสไปแลกเสมอ ผมต่อยอดตรงนี้ไว้นิดนึงคือ บางทีบางหลายคนเลยผมติดตามโค้ชหนุ่มนะใน Facebook ในอะไรมาตลอดเนี่ยโค้ชหนุ่มเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเวลาคนที่แบบ desperate คือคนที่จนแล้วรู้สึกแย่เนี่ย เขาก็จะหาทางรวยทางลัด เพราะว่ามันทางรวยทาง เขาเรียกอะไรนะ ทางปกติเนี่ย มันต้องใช้เวลานานมันต้องเอาแรงไปแลกมันลำบากว่างั้นเถอะนะรวยทางลัดก็วิธีการก็คือมีคนมาชวนไปลงทุนอ่ะ คนนี้มาบอกเฮ้ยเอาเงินมาลงไหม ลง100 บาทได้200นะภายใน2วันภายใน2สัปดาห์ ใหม่ๆก็ไม่เชื่อหรอกเจ๊งหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหมก็เอาเงินไปลงแค่100เดียวปรากฏ2สัปดาห์เขาก็โอนเงินให้200เฮ้ยได้จริงเว้ย ถ้าต่อไปลองสัก1,000อีก2สัปดาห์ได้เงินโอนมา 2,000 อ้าวของแท้นี่ว่าคราวนี้ขายบ้านขายรถลงไป2ล้าน หายวับโดนโกงมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันไม่มีหรอกครับ free lunch ไม่มีใครเอาเงินมาแจกเราแบบนั้นหรอกครับ ไม่ว่าเขาจะสร้างเรื่องสร้างราวอย่างไรก็ตามนะและยุคนี้เนี่ยมันโหดร้ายนะคือบางทีคนมันก็แบบคือคนที่โดนหลอกมักจะเป็นคนที่จนมากๆอ่ะ คนที่รวยมากๆเขาไม่โดนหลอกแบบนี้หรอกเพราะว่าข้อหนึ่งคือเขารวยขนาดนั้นเขาไม่ได้ต้องการเงินอะไรมากมายแล้วเขาก็มีเวลาที่จะศึกษาว่า ไอ้เรื่องพวกนี้ มันโกงกับ 100% นะครับ แต่คนที่โดนหลอกมักจะเป็นคนจนที่แบบว่าไม่มีเงินแล้วอยากจะรวยอ่ะนะก็น่าสงสารนะก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงต้องระวังเรื่องนี้นะครับคราวนี้กลับมาที่เมื่อกี้เป็นวาทกูรูเขาบอกว่าที่เขาเล่าให้ฟังนะครับมันท้ายเล่มเขาจะไม่เขียนไอ้ท้ายบทเขาจะเขียนวาทกูรูอันนี้ไว้เนี่ยเขาบอกว่าพวกเขารู้สึกวิธีบ่มเพาะและลงทุนในสายสัมพันธ์ดีๆกับกุ้ยเหรินกุ้ยเหรินคล้ายๆโค้ชครับคนที่จะมาสอนเราที่ จะมาบอกเราว่าไอ้เรื่องนี้มันคือเรื่องที่เราควรทำเรื่องนี้คือเรื่องที่เราไม่ควรทำหรือจะเป็น partner ทางธุรกิจหรือใครก็ตามที่ทำให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นหรือคนที่ดีขึ้นนะครับเขาก็บอกว่าคนที่เป็นคนรวยเนี่ยเขาก็จะสร้างสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้ connection อะไรแบบนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ว่าจะไปเอาจากเขาอย่างเดียวนะเราก็ต้องให้เขาด้วยแลกเปลี่ยนกันนะครับ พูดมาประมาณ 20 กว่านาทีเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับว่าหนังสือชื่อ The Having นะความลับของความมั่งมีนะอาจจะไม่ได้ตรงๆกับ Weekend Entrepreneur แต่ผมคิดว่าคนที่เป็น Weekend Entrepreneur ก็เป็นคนที่มีความตั้งใจอยู่แล้วในการสร้างฐานะสร้างชีวิตของเราโดยใช้เวลาในวันหยุดในการสร้างสิ่งเหล่านี้ ไอ้เรื่องแนวคิดต่างๆที่เป็น how to ที่เป็นวิธีปฏิบัติผมเล่ามาตลอดเกือบทุกสัปดาห์อาจจะมี case study อาจจะมีอ่านหนังสือมารีวิวแต่ทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็เลยขอเปลี่ยนโหมดนิดนึงให้เป็นเรื่องจิตวิทยา ก็แล้วแต่ความเชื่อท่านนะครับแต่ว่าตราบใดที่ถ้าเป็นผมเนี่ยไม่ได้เสียอะไรไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร ก็ why not นะครับทำไมจะไม่ทดลองนะผมก็ทดลองดู แล้วผมก็ยังไม่ได้มีงานวิจัยมาสนับสนุนว่ามันใช่จริงหรือเปล่า 100% นะครับแต่ว่า มันมีความสุขอะแล้วมันโอเคอะผมก็เลยเอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับลองดูนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.